คาดว่าจะมีการเปิดตัวเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้นและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและพลังงาน สุริยุปราคาเต็มดวงในราศีเมษในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเหตุการณ์สำคัญของจักรวาลที่จะไปไกลกว่าตัวตนของแต่ละบุคคลและเชื่อมโยงบุคคลที่ขึ้นไปสู่ความรู้สึกเป็นเอกภาพและศักยภาพในอนาคตของดาวเคราะห์ สุริยุปราคานี้แสดงถึงแสงสว่างอันทรงพลังของเส้นทางแห่งจิตวิญญาณนำทางผู้คนมากมายในการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นและการสอดคล้องกับไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น ขณะที่เราสำรวจสุริยุปราคาเต็มดวงนี้มีเพียงความจริงและความจริงแท้ที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะนำทางเราไปข้างหน้าได้ในขณะที่สิ่งอื่นใดที่น้อยกว่านี้จะไม่สามารถต้านทานการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังที่มาพร้อมกับเหตุการณ์บนท้องฟ้านี้ได้ถึงเวลาเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังอย่างลึกซึ้งการทำจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์และการเปลี่ยนแปลงที่ถูกกำหนดไว้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรีเซ็ตพลังงานทั้งหมด เมื่อก้าวเข้าสู่การเปิดใช้งานของวัฏจักรใหม่ซึ่งเกิดขึ้นจาก Total Eclipse of the Soul เราถูกเรียกให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยรวมที่รออยู่ข้างหน้าในชีวิตที่กำลังขึ้น เหตุการณ์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ขอเชิญชวนเราทุกคนให้ละทิ้งรูปแบบความเชื่อและความสงสัยเก่าๆเพื่อบูรณาการพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่คราดนี้นำมารวมกันอย่างเต็มที่ บุคคลจากน้อยไปหามากกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการจัดแนวจักรวาลนี้เป็นโอกาสที่สูงขึ้นสำหรับวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณการใคร่ครวญและการต่ออายุเปิดตัวเองสู่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงโดยเชื่อมั่นว่าสุริยุปราคาเต็มดวงในราศีเมษนี้จะนำทางดวงวิญญาณไปสู่จุดประสงค์ที่แท้จริงและศักยภาพสูงสุด ห้า ดี เหนืออาณาจักรเป็นพื้นที่ที่มีจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพและเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวในสภาวะการรับรู้ที่มีสติที่สูงขึ้นนี้การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่เคลื่อนเข้าสู่ ห้า ดี เหนืออาณาจักรสามารถทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวทางร่างกายจนกระทั่งการควบรวมตัวเองที่สูงขึ้นอย่างเต็มรูปแบบเกิดขึ้นความเหงาและความรู้สึกที่แยกจากกันนั้นอยู่ในอาณาจักรทางกายภาพ สาม ดี ลบ สี่ ดี เท่านั้นของการดำรงอยู่อย่างมีสติ บนดาวเคราะห์แห่งความเป็นคู่ใบนี้ทั้งความมืดและแสงสว่างอยู่ร่วมกันโดยมีเงาปรากฏควบคู่ไปกับแสงสว่างในขณะที่เรานำทางการเดินทางบนเอิร์ธไกอาที่ขึ้นสู่สวรรค์เรามีอำนาจในการเลือกความเป็นจริงที่เราปรารถนาจะแสดงให้ประจักษ์ด้วยตัวเราเองท่ามกลางพลังทวินิยมเหล่านี้ พลังงานที่เข้มข้นขึ้นกำลังฉายแสงให้กับแง่มุมเงาของเราเพื่อการบูรณาการอย่างลึกซึ้ง Collective Shadow เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจากจิตใต้สำนึกระดับเซลล์ไปจนถึงภูเขาไฟที่ปะทุทั่วโลก กระบวนการโดยรวมนี้สะท้อนถึงงานเงาส่วนบุคคลในความไม่สบายตัวและมีศักยภาพในการเติบโต การรักษาและการบูรณาการเงาของเราร่วมกันต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติขยันและร่วมมือกันด้วยการหลอมรวมตัวตนที่แท้จริงของเราและการดำเนินชีวิตจากพื้นที่หัวใจที่สูงขึ้นเรามีส่วนช่วยในการรักษาเงาโดยรวมทั่วโลก Accelerated Shadow Timeline นี้นำเสนอโอกาสในการรวบรวมไทม์ไลน์การรับรู้แบบห้ามิติซึ่งเปลี่ยนรูปร่างสนามพลังงานแม่เหล็กและพลังอันทรงพลังของดาวเคราะห์ ในช่วงดาวเคราะห์แห่งการเปลี่ยนแปลงและการอัปเกรดการรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนพลังงานโดยรวมยังคงมีความเข้มข้นเนื่องจากหลายๆคนบนโลกกำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างไทม์ไลน์กันอย่างรวดเร็วการเรียกของวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นมากนำไปสู่การสอดคล้องกับตัวตนที่สูงกว่าและรวบรวมการแสดงออกอันศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบทางกายภาพคาดหวังการปลดปล่อยเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงรวดเร็ว เปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพและทางพลังงานอย่างท่วมท้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหล่านี้ให้จัดลำดับความสำคัญของการสะท้อนอย่างเงียบๆและการเชื่อมโยงที่สูงขึ้นกับสิ่งที่สะท้อนอยู่ภายในให้เวลาที่จำเป็นสำหรับความชัดเจนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การจัดแนวการสั่นสะเทือนตามจุดประสงค์ที่สูงขึ้นของคุณ เมื่อเส้นทางใหม่เปิดสู่ความสำเร็จอุปสรรคที่ขัดขวางความก้าวหน้าของคุณจะถูกเปิดเผยม่านพรางที่บางลงอย่างมากเผยให้เห็นว่าใครหรืออะไรที่มาขัดขวางพรและการสำแดงของคุณกระตุ้นให้เกิดกระบวนการเกิดใหม่อย่างรวดเร็วในโลกที่กำลังขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้จะนำมาซึ่งโอกาสอิสรภาพและพลังสร้างสรรค์ที่สูงขึ้น หลังจากสุริยุปราคาในวันที่ แปด เมษายนคุณจะได้สัมผัสกับความสมดุลและการจัดตำแหน่งในชีวิตที่เพิ่มขึ้นคุณจะได้บูรณาการพลังศักดิ์สิทธิ์ของชายและหญิงประสานหัวใจและความคิดและจะดำเนินงานจากสถานที่แห่งการให้และรับโดยมีหัวใจอันสูงส่งของคุณเป็นศูนย์กลางการควบคุมอารมณ์ของคุณและเชื่อสัญชาตญาณของคุณความกลมกลืนนี้จะขยายไปสู่การเชื่อมต่อและความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น การแนะแนวที่สูงขึ้นส่งเสริมการส่งพลังงานนี้ไปสู่การพัฒนาตนเองแทนที่จะมอบให้ผู้อื่นเหมือนเมื่อก่อนเป็นอีกโอกาสหนึ่งในการจัดลำดับความสำคัญของการขึ้นสู่สวรรค์ด้วยการเร่งความเร็วด้วยตนเองเพื่อให้สอดคล้องกับแรงบันดาลใจความฝันและเป้าหมายในระยะยาว ยังคงมุ่งเน้นไปที่การควบคุมพลังงานนี้เพื่อผลประโยชน์ที่สูงขึ้นของคุณโดยเชื่อว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอย่างแท้จริงและคว้าโอกาสที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น